นะ ต้มแบบบ้านๆ ใส่ผักติ้ว ผักพื้นบ้านนะพี่น้องเนาะ เว้ย ตัวน้อย เปื่อยเลย มาพี่น้อง ต้มไก่มานี่ เมนูต่อนนะ <laughs> จะมีคนมักหลาย <laughs> ต่อนนี่ ต้มไก่ซดน้ำโกกๆ ต้มบ่เบิดเด้นี่ โตบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ก็สิต้มครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งเอาไว้แกงไว้อ่อม โอ้ ลอกตีนก็บ่เบิด อันต้มใส่อันผักติ้ว นี่ ผักติ้วอ่อน แกงใส่เห็ดเด้เนาะ <laughs> คือนานออกแต่เห็ดนี่ <laughs> ยังบ่ทันฮอดยามฝน <laughs> ถามหาเห็ดล่ะ ต้มใส่ใบผักติ้ว ใบมะขามอ่อน อันใดก็ได้ อันใดที่มันส้มเนาะพี่น้องเนาะ มา สาวเพียวจะเอาไก่ไปสับเป็นตอนก่อน มา จ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะพี่น้อง ไก่ เฮ็ดครึ่งหนึ่ง ซอยหัวข่า แล้วก็หัวสิงไค ใบมะกรูด โอ้ นกหลายแท้ นกจริงหรือนกปลอม สิว่าอีก <laughs> มาพี่น้อง ต้มบัดนี้ ใส่มะเผ็ดลงไป แล้วก็สมุนไพร ปรุงบัดนี้ ผงปรุงรส เกลือ แป้งนัว ปลาแดก ผักกาด ลมพัดวีวี อ้าว เดี๋ยวสักครู่ให้สมุนไพรออกก่อน ค่อยเอาไก่ลง อ๋อ ลืมใบมะกรูด ว่าแล้วมันเป็นขาดไปไหน โอ้ยเนาะ เนาะพี่น้อง ลืมใส่ใบมะกรูด ว่ามันขาดหยังสักอย่าง นั่งคิดอยู่ เห็นบ่ ลืมอันเขียวๆ อ้าว ครบแล้ว ต้มอันไก่กับโตบ่ทันเฒ่าเนาะ ก็ต้มบ่ດົນเนาะ เพิ่นก็เปื่อยละ อ้าว ม้อมฝาไว้ พี่น้อง แจ่วก็ง่ายๆ เด้อ แจ่วพริกป่น ใส่มะนาว ใส่น้ำปลา พอ น้ำปลา น้ำปลานี่บ่ค่อยเค็ม จะไปเอาไปดองกับปู <laughs> สิเบิด มันแซ่บหลาย ก็เลยไปดองกับปู อายิโนะโมะโต๊ะ ใส่มะนาว เดี๋ยวเฮาคนๆ ไว้ เดี๋ยวถ้าต้มไก่สุก ตักน้ำต้มไก่ใส่กระจกเนาะ เฮาก็สิมาซอยอันผักไว้ใส่นำ ใส่หมากเล่นนำ ใส่กะเพรานำ อันกะเพราอยู่ในสวนนำ หอม แต่ว่าเหี้ยนเบิด <laughs> กะเพราซื้อเขามันบ่หอม ใบใหญ่ซื่อๆ พี่น้อง มันบ่หอม บ่คือกะเพราบ้านเนาะ กะเพราป่าเนาะ เขาเอิ้น ที่ว่าใบน้อยๆ นะ มันจะหอม เดี๋ยวผักติ้วเฮาค่อยใส่ทีหลัง ให้ไก่สุกก่อนค่อยใส่ เอ้า นี่แหละเครื่องเฮา โอ้ย <laughs> ฝาหม้อก็คือเปิดบ่ออก พี่น้อง ไก่น้อยเนาะ เปื่อยไว ถ้าเปื่อยบ่เปื่อยเบิ่งขาเพิ่นก่อนเนาะ แต่ละขา ขาดำ แต่บ่แม่นไก่ดำเด้อ ขาดำซื่อๆ เด้ มันเป็นอันนี้ก็เปื่อยละ เฮาก็สิใส่ส้มบาดนี้นะ ส้มผักติ้ว มันสิบ่ส้มหลายบ่ ก็ส้มบ่แฮงปานใด เอาใส่ส่ำหั้นก่อนเนาะ ย้านมันส้มแฮง เอา มะเขือเล่น เดี๋ยวซีมเบิ่งก่อน บ่ทันส้มค่อยใส่ใหม่ นะ ต้มแบบบ้านๆ ใส่ผักติ้ว ผักพื้นบ้านนะพี่น้องเนาะ เว้ย ไก่น้อย เปื่อยไว เอาผักติ้วออกฤทธิ์ก่อน พี่น้อง ส้มพอดีพอดีเลยเนาะ ผักติ้วเพิ่นบ่ได้ส้มแฮง คือแม่นมะขาม ถ้าแม่นมะขามนะ ใส่หลายปานนี้เว้ย กินบ่ได้ เข็ดแข้ว มาบัดนี้ กะเพรา กะเพราก็บ่หอมเนาะ ใบใหญ่ซื่อๆ เนี่ย แบบบ้านๆ มีใบมะขามก็แซ่บคือกัน โอ้ย ปรุงเทื่อเดียวได้นี่พี่น้อง นัวแซ่บ ถ้ามีใบหม่อนไทยคือที่แซ่บเนาะ พี่น้อง อันนี้อันตักน้ำแกงใส่แจ่ว นี่แหละ แจ่วง่ายๆ แบบบ้านๆ มาเด้อพี่น้อง แล้วแหละ มาพี่น้อง มาเด้อ กินนำกัน จ้ำแจ่วก่อน ยังเหลือครึ่งหนึ่ง ไว้แกงไว้อ่อม มันเบิดก็กินบ่เบิด ส้มพอดีแซ่บผักติ้วเนาะ คือกันแล้วกับส้มพอดีเลย ใส่หลายก็บ่ส้มแฮง ถ้าใบมะขามนี่ ยา อันเข็ดแข้วเลยนะ <laughs> บ่มีใบหม่อนใส่ ถ้าใส่ใบหม่อนคือสินัว อันนี้ก็ยังนัวล่ะ ถ้าใส่ใบหม่อนก็จะซดแล้วซดอีกบ่น้ำมัน ไก่น้อยพี่น้องเอ้ย เอ้า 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 ตีกันละบัดนี้ คอปเปอร์กับอีนายเฒ่า เล่นนำกัน บางเทื่อก็ตีกัน บางเทื่อก็ดีกัน คือกันละกับเด็กน้อย เล่นไปเล่นมาก็ตีกัน คอปเปอร์ได้ หาเรื่องเขา <laughs> นักเลงคือคนเลี้ยง ซดแต่น้ำบัดนี้ อากาศนี่กะเนาะ บัดเย็นบัดฮ้อน ข้อยละแบบปรับนำบ่ทัน เจ็บคอพี่น้องเอ้ย ไอ เป็นคนแบบว่าปกติก็มีปัญหาเรื่องคออยู่แล้ว แฮ่งแบบอากาศบ่หนึ่งฮ้อนบ่หนึ่งหนาว มันละแบบ มันปรับบ่ทันอยู่แล้วร่างกาย คนเป็นไข้เป็นหนาวก็หลาย มันฮ้อนแล้วมันมาวุบเย็นเลยหั้นนะ มันเฮ็ดให้ร่างกายเฮาปรับบ่ทัน มันละบ่สบาย แล้วเพิ่มเจ็บคอ ไอ แฮ่งมีคนแบบมักเจ็บคออยู่แล้วแฮง มื้อหนึ่งหา มีสามฤดู <laughs> บ่แม่นปีหนึ่งสามฤดูเด้ มื้อหนึ่งสามฤดู มื้อหนึ่งฮ้อน มื้อหนึ่งหนาว มื้อหนึ่งฝน <laughs> จักสิเอาจั่งใด มันเป็นแบบอากาศปีนี้เนาะ แปรปรวน มันบ่ค่อยอันนั้นนะ มันจะแบบพายุดุ เห็นอันข่าว อันลมปืดอันเฮือนคนมึงเอาไปจนเบิดเลยหลังคาพี่น้องเอ้ย แฮงแท้ปีนี้นะ ลมนะแฮงแฮง ไคแต่บ่ อันแถวอันสาวเพียวอยู่มันบ่มีแบบนั้น ถ้ามีนะ โอ้ย ย้านหั้นนะ ย้านลมนี่ ตอนยังน้อยน่ะ สิเว้าให้ฟัง ตอนยังน้อยน่ะ เฮือนสาวเพียวน่ะปืดไปเบิดครึ่งหนึ่งเลยหลังคา แต่ก่อนน่ะมุงหญ้า ตอนสมัยน้อย บ่แม่นเฮือนแบบนี้ เฮือนมุงอ้อมแอ้มฝากระแตแล้วมันมุงหญ้า มุงหญ้ามันก็บ่ได้ทนเท่าสังกะสีเท่ากระเบื้องแม่นบ่ มันเอาไปครึ่งหนึ่งเลย ตอนยังน้อยน่ะ ย้าน แต่หั้นมาฝังใจย้านลม คุมื้อนี้ก็เลยภาวนาอย่าให้มี อย่าให้มาหาเจ้าของ ย้านแฮงเรื่องลมนี่ มันก็อันตรายเนาะพี่น้องเนาะ ลมคุมื้อมันบ่คือแต่ก่อน มันจะมีต้นไม้หักทับเฮือนนู่นนั่น โอ้ หลายแนว มันอันตราย แล้วก็คนที่เขาเจ้าประสบภัยน่ะก็หลาย โตนสัตว์เขาเจ้าเฮือนเขาไปเบิดเลยเด้ นั่นแหละพี่น้อง อากาศนี่ก็เปลี่ยนแปลงดุ รักษาสุขภาพแหน่เด้อทุกผู้ทุกคนเลยพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งฮ้อน มื้อหนึ่งหนาว มื้อหนึ่งสามฤดูพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ได้จักอีหยัง เป็นไข้เป็นหนาว อะ เว้าหลายใหญ่ห่าง เว้าเรื่องสภาพอากาศดุๆ เนาะ ช่วงนี้จะเป็นนักข่าวเลย <laughs> นั่นแหละพี่น้องมากินนำกันเด้อ มาซดน้ำฮ้อนนำกัน นั่นแหละ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดี